สวัสดีครับป้า
เพิ่ม
ครับวันนี้มาอยู่ก็งาน
ด้วยนะครับ
กฐิน วัดอะไรครับเนี่ย
วัด
บ้านบรรสมวันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายนเนาะ วันนี้
ที่มาร่วม
องค์ประธานอยู่กันไหนครับ
ครับเวลานี้
องค์ประธานก็มาไง
ได้เวลาแล้วนะครับ
มากายตอนนี้อยู่กับป้าอะไร
อาเชิญตัวแทน
ป้าชื่ออะไร
จำเนียนไกลกลาง
ป้าจำเนียนไกลกลางยายชื่ออะไรยาย
ขององค์กฐินนะครับ
ป้าแถวเชิญ
ยายชื่ออะไร
คุณยาย
กลาง
ป้าชื่ออะไรครับยายชื่ออะไร
ป้าวางร่วมกลาง
จะถือพาน
มาทุกปีไหมมันมากกลาง
ถือผ้าไตร
ปี ไม่อันนี้เพิ่งมาปีนี่
แห่ อย่าเต้นอย่าหยุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านที่ใจรอก็เชิญนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก คนสวยไม่เป็นไรหรอก
เอาตัวแทนคุณลงบริหารออกมาในแถว
พี่น้อง จะพูดยังไงล่ะ เขา
นำหน้า
นี่วันเสาร์เนาะ
จ้า
ท่านใดประสงค์จะแห่รอบแรกก็เชิญครับ
เอาไม่เป็นไรหรอกคนสวยก็ไม่ว่า
เพื่อความสนุกสนาน
ดีใจดีใจเลยอาจารย์มา
ตอนนี้อยู่ป่าอยู่บ้านไหน
แห่
ป้าอยู่บ้านตรงนี้แหละ
รอบสองไม่มีเสียง
ชมเนี่ย
จ้า
เพลงนะครับไม่มีเสียงรำ
งานวัดเองก็มีทุกปีใช่ไหม
นะครับเป็นการสวดมนต์
ใกล้ๆถูกไม่ได้ยินเสียง มันดัง
ครับ
ใกล้ๆปากคือ
ด้วยอิติปิโสถือผ้าห่มนะครับของวัดธรรมกาย
ทีนี้ มา ทำเป็นของว่าต้นมาหรือว่าเอามาใส่รวมเฉยๆป่ะ
ตอนนี้เราให้พี่น้องสนุกสนานกันก่อน
ร่วม
เอามารวมเฉยๆ
รถอย่างใหญ่
จ้า
มาทำบุญเนาะ
มาอะไรหน่อย
จ้า
ทีนี้เวลาแห่
พอถึงเวลา
โบสถ์บ้านเองมีโบสถ์ไหม
รถลูกหลานของคุณยายบุญเลี้ยง
ตอนนี้แห่ตรงไหนแล้วครับป่ะ
แม่ออมนี่
ตาปูเรื่อง
ออมศาลานี่เนี่ย
จ้า
อ๋อต้องเอารถเนี่ย
คุณเต๋า
นะ
อาเชิญครับอาจารย์ปู่
อะไรนะ
อาจารย์ไพวงษ์เจริญสุข
ต้องเอาปลาเขานานึง
<laughs>
เต้น
ไม่เป็นไรแล้วก็ป้า
อาจารย์ปู่แล้ว
คนสวยไม่เป็นไรก็ไม่ว่าเลย <laughs>
เอา
มาก็ดีใจป้าน่ะแม่น่ะตามเฟซตลอดตามเห็นเลย
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ไพวงษ์เจริญสุข
จ้าไอ้คนโนนสูงกันนะ
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเองว่าลูกข่าวสารบ้านเมืองตรงไหนมีอะไรผมไปไหนก็ถ่ายไปเรื่อยคือไม่มีอะไรจุดหมาย
ทุกงานต้องเป็นหน้าท่านนะครับ ทุกเลย
ชายลูกชายแม่น่ะ
ครับ
มันเห็นมันบอกเนี่ยอาจารย์
เอาเร็ว
เอาวันนี้ ในใครถ่ายนี่ชื่ออะไรครับ
ท่านใดที่มาทีหลังก็แห่ทีหลังครับเพราะว่าเรามีรอบหลังอยู่
สทเนี่ย สทเนี่ย
อบต
แต่รอบนะ
อบต ไปอบตชื่ออะไรครับอบต
เงียบ
ลูกศิษย์ต่ออาจารย์
เอาเนี่ยเนี่ย
ของมีรอบสองครับ
ไป ถามหา
รอบ
เอาวันนี้รูปรอมาในชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
นะครับเมื่อวานนี้ก็มีไปช่วยงานกัน
สุรัตน์ โอเคครับ
มันสมมติว่า
มาช่วยงานป้า
เชิญชมพูช่วงเช้า
ไอ้กฐิน
บ้านส้ม
วันนี้ทำงานอยู่ไหนเนี่ย
ช่วงสาย
เจเพน
ก็อื่นอ๋อนี่มารวมงานหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย ครับผม เนี่ยโอเคก็ยินดีมีลูกมีหลานยัง
แม่
ครับท่านใดไม่มีความประสงค์จะแห่ก็ตั้งไว้นะครับไม่เป็นไร
ไม่มีไง โอ้ยคนรูปหล่อต่างหากทั้งสองคนเลย
นะครับคอยแห่รอบสองก็ได้
โอเคตามสบายครับครับ
ท่านใดยังไม่มีความพร้อม
ร่ำรวยลูกเด้อครับ
คุณหลายๆเด้อ
ท่านใดอยากสนุกสนาน
ครับ เอานี่ก็มาเชิญชวนพี่น้องมาเองก็มา
ท่านใดอยากได้หกรอบก็คอยทีหลังอีกที่หนึ่ง
ใครว่างๆก็มาทำผ้าป่าไอ้กฐิน
นะครับ
จ้า
วัด
วันนี้เรามีการแห่หกรอบ
บรรสม จะมาวันนี้ก็ได้มาวันหลังก็ได้เนาะ
เห็นตรงนู้นตรงนี้เห็นตาม
เนาะ
เชิญครับเชิญ
ติดตามเฟซตลอดก็เลยว่าโอ้อาจารย์แกดีแก
รถเครื่องเสียงนำหน้า
โอเคครับ
หรือจะตามหลัง
อ้าวเชิญชวนพี่น้องเด้อเผื่อใครยังไม่ได้ทำบุญทำทานก็มา
ย้อนหลังก็ได้เนาะ
วันหลังก็ได้
อาจารย์กินเขายัง
เพราะว่าวัดทุกวัดคือต้องการพัฒนาจุดต่างๆอีกมากมายนะครับจุดต่างๆมากมายขึ้นอยู่กับวัดนะครับโอเคครับ
กินเขายัง อุ้ย บ้านยังไม่วันเบิดแล้ว
ขอให้
จ้าจ้า
ใครทำบุญทำทานแล้วร่ำรวยร่ำรวยนะครับทุกคนถูกหวยถูกหวยได้เด้อ
โอ้โห
ขอบคุณครับป้าครับสวัสดีครับ
อาจารย์ปู่ไปทำบุญ